สวัสดีครับทุกๆท่าน ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อ2วันที่ผ่านมาที่ผมพูดเกี่ยวกับ สูตรดินนะครับ คงจะจำกันได้นะครับสำหรับกระถางนี้ ในช่วงวัน2วันนี้ฝนตกนะครับ ผมปรากฏว่าตอนนี้เพิ่นโตเร็วมากๆเลยนะครับ ผมเต็มกระถางเลยนะครับ ผมสำหรับบอนสีที่ชำไว้นะครับ ผม แล้วตัวไหนที่หัวใหญ่ๆนะครับ ผมเพิ่นงอกออกมาแล้วก็กัดสีในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ผมวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการปลูก และการแยกขยายของบอนสีที่เราชำหัวไว้นะครับ ผมจะนำกระถางนี้มาแยกให้เบิ่งนะครับ ผมที่ผมเคยถอดกระถางให้ดูนะครับ ผมกระถางเดียวกันเลยนะครับ ที่ถอดดูนะครับ ผม บางหัวเพิ่นก็ยังเพิ่งเริ่มงอกก็มีนะครับ ผมนี่ครับ บริเวณนี้นะครับ ผมที่ เพิ่งเริ่มงอกนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะทำการ แยกต้นใหญ่ๆออกก่อนนะครับ ผมที่เพิ่งงอกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เบียดกันมากนะครับ ผมที่ผมถ่ายต้นเก่าให้ดูก็เพราะว่าอยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นนะครับ ผมทุกท่านว่าเพิ่นโตเร็วขนาดไหนนะครับ เมื่อ2วันที่แล้วเพิ่นก็ยังบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อเพิ่นเจอน้ำฝนยิ่งโตเร็วมากๆเลยนะครับ ผมวันนี้จะมารื้อรากและก็ทำการชำให้เบิ่งนะครับ ในการแยกนั้นเราจำเป็นต้องระวังพยายามอย่าให้รากขาดเยอะนะครับ ผมเพราะว่า บางต้นเพิ่นอาจจะหน่อหักหรือว่าชะงักไปได้นะครับ ผม นี่ครับหน่อเล็กๆอย่างนี้นะครับ ผมเราแยกเพื่อจะชำรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม ใครบ่สะดวกที่จะชำรวมกันแบบนี้ เราก็สามารถที่จะชำทีละหัวก็ได้นะครับ ผมแต่ว่า อย่างนั้นก็เปลืองกระถางค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ ผมทุกท่านถ้าใครมีบอนที่ลงหัวไม่เยอะนะครับ ผมก็สามารถที่จะแยกชำตั้งแต่แรกได้นะครับ ผม ทางส่วนผมนั่นได้ชำเป็นจำนวนเยอะนะครับ ผมเนาะก็เลยต้องทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมทุกท่าน จะสังเกตเห็นว่าหัวใดที่เป็นใหญ่นะครับ ผมมันก็จะงอกเร็วกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ครับพอแยกออกประมาณครึ่งนึงนะครับ ผมที่ต้นเพิ่นเริ่มเสมอกันนะครับ ผมเราจะทำการไปชำไว้เหมือนเดิมนะครับ ในกระถางเดิมเพื่อให้เพิ่นต้นขยายกว่านี้ค่อยทำการแยกอีกทีนะครับ ส่วนต้นที่แยกออกนะครับ ผมต้นใดที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันผมก็จะชำไว้รวมกันนะครับ สำหรับวิธีการชำผมจะง่ายมากนะครับ ผมจะนำ จอกแหนที่ทำการหมักไว้เช่นเดิมนะครับ ผมเพราะว่าสูตรนี้เพิ่นจะรากเดินดีเร็วนะครับ ผม นี่ครับโดยที่ไม่กดลงไปให้แน่นนะครับ ผม หรือว่าถ้าใครใช้ดินก็แค่โรยๆไว้เฉยๆนะครับอย่าไปกดให้แน่นนะครับผมเพราะว่า ยังไงรากเพิ่นก็จะเดินไปรัดอยู่ดีนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ พอเราได้ถึงขอบตรงนี้นะครับผมเราก็ทำการปลูกชำลงไปเลยครับ ผมจะนำบอนสีหกลงนะครับเพื่อเป็นการสาธิตนะครับเพราะว่าใครๆก็มีนะครับบอนชนิดนี้นะครับผม สามารถที่จะไปทำตามแบบง่ายๆได้เลยนะครับผมนะครับพอกบตรงหัวเขาพอประมาณนี่ครับทำการโรยดินปิดหน้ากระถางนะครับผม สำหรับดินที่โรยปิดหน้ากระถางนะครับผม ท่านแล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมเนาะ ท่านใดที่มีดินอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะ โรยปิดหน้ากระถางแค่บางๆก็ได้นะครับผมทุกท่านนี่ แล้วค่อยรดน้ำตามนะครับผม ง่ายมากๆเลยนะครับผมเพียงแต่เราอย่าไปกดให้แน่นมากนะครับผมเพราะว่ารากเพิ่นกระเดินลัดอยู่ดีนะครับผม นี่ครับ ต้นนี้นะครับผมชำด้วยกระถางที่น้อยเกินไปนะครับผมแป๊บเดียวก็ได้เปลี่ยนแล้วนะครับผมเนาะไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมอันนี้เพิ่นเป็นบอนมีหัวนะครับผมพอเพิ่นติดดีแล้วเพิ่นก็จะงอกยืดยาวออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ฉะนั้นให้ท่านเลือกกระถาง4ขึ้นไปนะครับผมถึงกระถาง6กระถาง8เลยนะครับผม นี่ครับถ้าเป็นการลักษณะชำหัวนะเพิ่นจะโตเร็วมากๆเลยนะครับผมไม่เหมือนไม้ที่หัวเล็กๆนะครับผมถ้าเป็นไม้หัวเล็กๆค่อยใช้กระถางเล็กนะครับ ถ้าเล็กเบบีอย่างนี้ค่อยใช้กระถางเล็กหน่อยนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมพอเราปลูกติดไปสักพักนะครับผมเห็นบ่ครับใบใหม่ของเพิ่นจะใหญ่เลยนะครับผม นี่ถ้าเราใช้วัสดุชำที่ดีนะครับผมเพิ่นจะใบโตเร็วมากๆเลยนะครับผมเห็นบ่ครับใบที่1ใบที่2ใบที่3นี่ใหญ่เลยนะครับผมอันนี้คือบอนสีมัคควานรังสรรค์นะครับ นี่ใช้เวลาปลูกแค่2 อาทิตย์นะครับผมจากต้นเบบีนะครับ ถ้าท่านใดมีบอนหัวที่หัวค่อนข้างที่จะใหญ่ท่านดูสิครับอันนี้กระถาง4ตอนนี้ยังงอกไม่สุดเลยจะได้เปลี่ยนกระถางอีกแล้วนะครับผมมีหัวใหญ่นี่เพิ่นใหญ่เร็วอีหลีนะครับผมเนาะพองอกขึ้นมาเพิ่นก็จะใบใหญ่ บางใบเกือบเท่าฝ่ามือเลยนะครับผมอย่างเช่นต้นนี้นะครับพองอกขึ้นมาใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับผมนี่ ซึ่งเป็นอย่างที่โตเร็วมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวยอดใหม่เพิ่นกระแทงขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับใบนี้ อันนี้เป็นไม้ที่ทำการยกยอดไว้นะครับผมจากหัวหนึ่งตอนนี้เพิ่นแตกเป็น3แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีหน่ออื่นๆกำลังงอกขึ้นเพียบเลยนะครับผมบริเวณขางนี้นะครับ ตัวนี้หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม นี่คือบอนสีเรืองลาหุนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ที่อยากขยายพันธุ์หรือว่าเปลี่ยนกระถางนะครับผมทุกท่านได้มีปัญหาเกี่ยวกับบอนสีนะครับสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับผมถ้าหากผมตอบได้ผมยินดีให้คำตอบกับทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับขอตัวไปชำบอนสีก่อนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ